สวัสดีค่ะเด็กๆ มาร้องเพลงทักทายกันก่อนนะคะ สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ1สัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์ที่แล้วเราฟังนิทานดนตรีกันใช่ไหมคะ แล้วก็ได้วาดรูปการผจญภัยของเจ้าชายนัทแครกเกอร์ คราวนี้เด็กๆจะได้วาดรูปอีกแล้วค่ะ กับการฟังนิทานเรื่องใหม่ เรื่องพระอาทิตย์กับลม เด็กๆรู้จักพระอาทิตย์ไหมคะ ว่าอยู่ตรงไหน หน้าตาเป็นอย่างไร รู้จักกันไหมเอ่ย พระอาทิตย์เราจะมองเห็นในเวลากลางวันนะคะ พระอาทิตย์ให้แสงสว่างกับเรา รวมถึงให้ความร้อนกับเราด้วยนะคะ ส่วนลมก็เป็นการเคลื่อนไหวของอากาศนะคะ เมื่ออากาศเคลื่อนที่ก็จะเกิดเป็นลม ถ้าลมมาโดนตัวเรา เราจะรู้สึกเย็นสบาย แต่ถ้าลมแรงๆนะคะ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นพายุเลย เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะว่าพระอาทิตย์กับลมเขามีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ พระอาทิตย์กับลม เรียบเรียงโดยชัยฤทธิ์ศรีโรจน์ฤทธิ์ ภาพประกอบโดยชมพูนุชสามารถ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระอาทิตย์กับลมซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน กำลังเถียงกันว่าใครจะเป็นผู้ที่มีกำลังมากกว่ากัน ลมนั้นบอกว่า ฉันต้องเป็นผู้ที่มีพลังมากกว่าอยู่แล้ว ดูพายุแต่ละครั้งสิ ใครที่ขวางทางฉัน ก็จะราบเป็นหน้ากอง ไม่เหมือนท่านหรอกที่ทำอะไรไม่ได้เลย ในขณะเดียวกัน นั้นเองมีนักเดินทางคนหนึ่ง เดินทางผ่านมาพอดี พระอาทิตย์จึงบอกกับลมว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า ใครก็ตามที่สามารถทำให้เสื้อคลุมของชายหนุ่มออกจากตัวของเขาได้ จะเป็นผู้ชนะ ลมได้ยินอย่างนั้น นึกกระยิมในใจบอกว่า เรื่องง่ายๆแค่นี้ คิดเหรือว่าจะชนะฉันได้ ไม่มีทาง ฉันจะเริ่มให้ดู ลมเป่าสายลมเบาๆ ไปจนใกล้ชายนักเดินทาง แล้วก็เป่าลมไปตรงที่ตัวเขา หมวกของนักเดินทางปลิวลอยไปตามแรงลม ทำให้เขาต้องวิ่งตามหมวกไป ฮ่าฮ่า เห็นไหมล่ะ แค่เป่าเบาๆ แค่นี้หมวกก็ปลิวแล้ว ถ้าฉันออกแรงอีกหน่อย เสื้อของเขาก็คงจะหลุดลอยไปแน่ๆ เจ้าลมพูดด้วยความมั่นใจในตัวเอง นักเดินทาง วิ่งตามไปเก็บหมวกไว้ได้ทัน เขาจึงหยิบหมวกมาสวม แล้วก็จับหมวกไม่ให้ปลิวหายไปไหน สายลมจึงเพิ่มความแรง และความหนาวเย็นมากขึ้น ชายเสื้อของนักเดินทางปลิวสะบัด ไปตามกระแสลม แต่เขาก็ยังคงจับหมวกและกระชับเสื้อคลุมไว้แนบกับตัว สายลมเริ่มโมโหมาก ที่นักเดินทางจับเสื้อคลุมไว้แน่น จึงเพิ่มกำลังแรงลมเป็นพายุ คราวนี้แหละเจ้านักเดินทาง เจ้าจะต้องปลิวไปกับสายลมของฉันแน่ๆ คอยดูนะ ว่าแล้วลมก็เป่าพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง แต่นักเดินทางก็ยังเดินสู้ลม แล้วก็จับเสื้อผ้าพร้อมกับหมวกของเขาไว้อย่างแน่นหนาด้วยเช่นกัน จึงทำให้สายลมโกรธมาก ลมเห็นว่า คงไม่สามารถทำอะไรให้นักเดินทางได้ จึงเอ่ยปากกับพระอาทิตย์ว่า ถึงแม้ว่าฉันจะทำให้เขาถอดเสื้อไม่ได้ แต่ฉันก็ยังสามารถทำให้หมวกของเขาปลิวได้แหละ ถึงคราเจ้าแล้ว พระอาทิตย์ หวังว่าคงจะทำได้ไม่น้อยกว่าฉันนะ ลมพูด แต่พระอาทิตย์ไม่โต้ตอบอะไร ลอยตรงไปที่นักเดินทาง พระอาทิตย์ส่องแสง เพิ่มความร้อน ไล่เมฆหมอกและอากาศหนาว จนอากาศรอบๆตัวนักเดินทางอบอ้าวขึ้นมา จนนักเดินทางถึงกับบ่นว่า อะไรกันเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวก็ลมแรง มาเป็นพายุเลย อยู่ดีๆก็หายไปแล้วก็ร้อนขึ้นมาขนาดนี้ อะไรกันเนี่ย นักเดินทางยิ่งเดินก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเดินก็ยิ่งเมื่อย ยิ่งเดินก็ยิ่งร้อน และแถวๆนี้ก็ไม่มีต้นไม้ให้ร่มเงาไว้พักผ่อนเอาเสียเลย เหงื่อของเขาก็เริ่มไหล จนเขาทนไม่ไหว ยกแขนขึ้นมาปาดเหงื่อที่ไหลมาตามใบหน้า แล้วก็ต้องหยิบหมวกเอามาโบกไล่ความร้อนไปบ้าง แล้วก็บ่น โอ๊ย ร้อนอะไรอย่างนี้เนี่ย เหมือนอยู่ในเตาอบจริงๆเลย พระอาทิตย์ส่องแสง และเพิ่มความร้อนเข้าไปอีก จนนักเดินทางทนไม่ไหว เพราะเสื้อตัวในของเขาก็เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ โอ๊ย ร้อนอะไรอย่างนี้นะเนี่ย ขืนใส่เสื้อคลุมฉันต้องแย่แน่ๆเลย ว่าแล้วเขาก็ถอดเสื้อคลุมตัวนอกออก เหลือแต่เสื้อตัวในเพียงตัวเดียว ฮ่า ค่อยยังชั่วหน่อย ขืนใส่สองตัวต้องร้อนจนเป็นลมแน่ๆเลย ฝ่ายลมเห็นนักเดินทางถอดเสื้อออกแล้ว กลัวว่าตัวเองจะเป็นผู้แพ้ เลยรีบพูดว่า ถ้าแน่จริงก็ต้องทำให้นักเดินทางถอดเสื้ออีกตัวให้ได้สิ ถ้าทำไม่ได้ก็คงไม่เก่งจริงละมั้ง พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ไม่โต้ตอบอะไร แต่ปล่อยรังสีความร้อนไปอีก จนไอร้อนระอุไปทั่วบริเวณ นักเดินทางร้อนจนทนไม่ไหว จึงตัดสินใจถอดเสื้อในอีกตัว เมื่อนักเดินทางมาถึงบึงน้ำก็ทนความร้อนไม่ไหว กระโดดลงในน้ำดังตูม ผุดดำว่ายอย่างสบายใจ เฮ้อ ค่อยหายร้อนหน่อย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลมก็ตระหนักในความเข้มแข็งของพระอาทิตย์ และกลับมาเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิมตลอดไป
เป็นไงคะ นิทานพระอาทิตย์กับลมสนุกไหมคะ มีการบ้านอีกแล้วค่ะเด็กๆ ครูอุ้ยรู้ว่าเด็กๆชอบวาดรูป วันนี้มีใบงานด้วยนะคะ เตรียมสีเตรียมสีเทียนหรือสีไม้ไว้ได้เลยนะคะ อยากให้เด็กๆได้ลองวาดรูปพระอาทิตย์และสายลมตามความคิดของเด็กๆค่ะ หวังว่าเด็กๆจะชอบแล้วก็วาดผลงานออกมาได้นะคะ อย่าลืมส่งผลงานมาให้ครูอุ้ยนะคะ แล้วไว้พบกันค่ะ บ๊ายบาย